ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงมีความคืบหน้าการสอบสวนขยายผลการจับกุมแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาที่ลักลอบเข้ามาทางแนวชายแดนไทยมาเลเซียอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาและถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้17คนรวมถึงผู้นำพาซึ่งเป็นชาวเมียนมาด้วยกัน ล่าสุดเมื่อช่วงเย็นของวันนี้พลตำรวจตรีอาชนะจันทร์สิริผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา พร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนวัฒน์เส้งสุยผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพันตำรวจเอกบันเทิงเหล่าเจริญผู้กำกับการสภ.สะเดาพร้อมฝ่ายทหารได้ควบคุมตัวนางซินมาทูหรือเจ๊ฟ้าและชายชาวเมียนมาอีก1คนซึ่งทั้งสองคนเป็นผู้ที่นำชาวเมียนมาทั้ง17คนเข้ามาไปชี้จุดบริเวณรั้วชายแดนไทยมาเลเซียบริเวณด่านศุลกากรสะเดาแห่งใหม่เขตเทศบาลตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาซึ่งมุดรั้วชายแดนเข้ามาและซ่อนตัวอยู่ใต้สะพานเพื่อรอให้รถแท็กซี่จำนวน3คันมารับเดินทางต่อไปยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแต่ถูกเจ้าหน้าที่สกัดจับได้2คันพร้อมแรงงานชาวเมียนมา10คนส่วนอีก7คนจับกุมได้ในเวลาต่อมาอย่างไรก็ตามจากการสอบสวนนางซินมาทูหรือเจ๊ฟ้าให้การว่าเป็นเพียงผู้ประสานงานในการเดินทางหลังจากที่ชาวเมียนมาทั้ง17คนข้ามแดนมายังฝั่งไทยแล้วโดยติดต่อรถแท็กซี่มารับและนำไปส่งที่อำเภอหาดใหญ่และจะมีคนมารับช่วงต่อเดินทางกลับเมียนมาอีกทอดหนึ่งโดยปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่ในกระบวนการค้ามนุษย์หรือค้าแรงงานเถื่อนข้ามชาติเพียงแต่มาอยู่ในประเทศไทยนานแล้วและพูดภาษาไทยได้จึงได้รับการติดต่อให้ช่วยประสานงานพาชาวเมียนมาทั้ง17คนเข้ามาเท่านั้นซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็จะนำตัวทั้งสองคนดำเนินคดีและจะสอบสวนขยายผลไปถึงเครือข่ายผู้ที่ลักลอบนำแรงงานชาวเมียนมาเข้ามาจากประเทศมาเลเซียซึ่งหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะควบคุมตัวทั้งสองคนดำเนินคดีและจะสอบสวนขยายผลไปยังเครือข่ายผู้ที่นำพาแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเข้ามาทั้งคนไทยและชาวมาเลเซียซึ่งเป็นมาตรการสูงสุดในการสกัดกั้นกลุ่มแรงงานเถื่อนที่ลักลอบเดินทางข้ามแดนมาจากประเทศมาเลเซียเพื่อป้องกันการนำเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาใต้เข้ามาระบาดในประเทศไทย
ขับมอเตอร์ไซค์มารับใช่ไหม น่าจะได้ ก้มตัวลงมาก้มตัว
ไอ้คนที่นำ ไอ้คนที่นำ เขาบอกว่า
มันจะ
เดินมาจาก
เดิน